มา
สวัสดีเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับก็เราอยู่ที่ร้านอาหารเทคไทยอัพฮาเลนที่แคลดอกนะครับ พอดี โอกาสดีวันนี้เราจะมาทำผัดไทยให้กินนะครับ
โชว์ฝีมือ
เออ นี่สาวสุนะฮะเป็นสาวจากจังหวัด
สวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบค่ะสุรินทร์ค่ะ
สาวสุรินทร์อันนี้สาววัน
สวัสดีค่ะ สาวพิจิตรค่ะ
เป็นสาวพิจิตรนะครับทำงานอยู่ด้วยกัน
โอเค มา
โอเคครับครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับ AloyDlampang Channel นะครับ เดี๋ยวจะมาทำผัดไทยในสไตล์แบบออก กึ่งไทยกึ่งฝรั่งนะ
<laughs> จัดเลยพี่ขั้นแรกก็น้ำมันนะคะ
เห็นแล้วนะ ถ้าทำผัดไทยนะครับ น้ำมันเดือดแล้วเอาใส่ไข่ลงไปเลยเพราะว่าจะทำเยอะหน่อยวันนี้
ไข่ มันคือเป็นจังซี่
ไม่เป็นไรมือแตะได้
แต่ตรงนี้เหรออ๋อ
เมื่อกี้คือพูดอะไรพูดภาษา
ที่ไม่มันไอ้นั่นมันมืด
เนี่ยแตะได้แตะได้
โอเคค่ะ มือใหม่จับกล้องให้ค่ะ ก็เลยแบบงงๆเห็นมืดไปหน่อยเห็นมืดก็เลยงง
เดี๋ยวก่อนนะครับ
โอ้ไข่เต็มกระทะเลยค่ะ
อันนี้จะผัดไทยอะไรอยากกินผัดไทยอะไร
ผัดไทยกุ้งหรือไก่หรือเนื้อคะ
ผัดไทยกุ้งค่ะ
ผัดไทยกุ้งค่ะ
ผัดไทยกุ้งครับเอาวันเอากุ้งนี้ไป
ยกเลยยกออกมาเลย
ลวก
เอากุ้งนี้ไปลวกสัก
นับเลย คนละ
12 13 ตัว สองหรือจะใส่เต้าหู้ด้วยนะ
ใส่
นี่นะครับพวกนี้ อาหารที่ขึ้นชื่อที่นี่ก็จะเป็นผัดไทยนะครับแล้วก็
นี่นะคะแบบ
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
โอเคอันนี้ค่ะ
หรือว่าเนื้อผัดเม็ดมะม่วง แล้วก็มีผัดเปรี้ยวหวานนะขึ้นชื่อที่นี่นะครับผัดไทยนี่ขึ้นชื่อมากที่นี่ขายดีมากครับ ที่เอาเส้นมาเลย
ถ่ายผักให้ดู
เสร็จแค่นี้ไม่พอ
เรียบร้อยค่ะกุ้ง
ไอ้ เดี๋ยวมันไม่ถ่ายมัน เนี่ย โอเคมา
ซึ่ง ผัดไทยครับ ใส่แบบนี้หน่อย เราจะใส่ซอสผัดไทยเราจะทำเตรียมไว้เรียบร้อยนะฮะ3ที่ก็ใช้ประมาณ3กระบวย เห็นไหมเห็นชัดไหม ถ้าภาพมันหลุดก็เอา
เอามือแตะ
แปะ
เชฟจากลำปาง
กุ้งครับ
กุ้งตัวใหญ่ๆใหญ่มาก ไซส์อะไรนะไซส์อะไรนะกุ้ง ที่20ใช่ปะ
ตรงนี้ใช้ไซส์ใหญ่มากไซส์ใหญ่ใช้ไซส์ใหญ่ ไทยของเรา
พี่ใส่น้ำอีกนิดหนึ่งหนูชอบแฉะนิดหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึง จะเอาเต้าหู้ก็ใส่ เต้า
เต้าหู้นะคะ
หู้นะครับทอดไปเรียบร้อย น้องสู่เขาบอกว่าเขาขอซอสหนักอีกหน่อย เขาชอบเขาว่าซอสมันอ่ร่อย
แซ บ
เห็นชัดไหม
เห็นชัดค่ะ
ครับเราจะใส่ผักนะ ร้านของเรา
ถั่วงอก
ก็จะมีผัก มีแครอทมีอะไรนะฮะ มะนาวไม่เอานะ ผัดไทยที่นี่ขึ้นชื่อมากครับออกทุกวันออกวันหนึ่ง ผัดกันทั้งวัน น่ากินไหม
สีสันได้เลย
สีสันน่ากินครับผม ก็จะมีผัดไทยกุ้งผัดไทยไก่ผัดไทยเนื้อนะฮะทีนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นซอสนะครับนี่ก็เป็นซอสน้ำมันหอย อันนี้เป็นซอสของกระเทียมพริกไทยอันนี้เป็นซอสผัดเม็ดมะม่วงฝั่งนี้เป็นซอส
ผัดไทยจ้ะ
ผัดไทย แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นแกงแดง
อันนี้แกงแดง
กับแกงมัสมั่นแล้วก็แกงเขียวหวาน
อันนี้ แกงมัสมั่นเขียวหวานอันนี้ซอสตะกี้
ซอสปากี้ครับปากี้นี่ก็ออกบ่อย
อันนี้ก็ ต้มข่าไก่กับต้มยำ
ครับ เสร็จแล้วครับผมน่ากินหรือเปล่าครับ เพื่อนๆใครอยากกินมาเอาเลยนะครับมากินด้วยกันครับ ผัดไทย
เข้ามาเลยเข้าผ่านจอเข้ามาเลย
มุดจอมาเลยครับ
<laughs> กุ้งตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
โอเค
ไอพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
เรียบร้อย
ก็ขอกุ้ง นี่ดูนะคะ กุ้ง ไซส์ใหญ่มากตัวเบ้อเร่อเลย
โอเคครับเนี่ยก็จะออกเป็นหน้าตาแบบนี้ผัดไทยที่นี่แต่รับรองว่าผัดไทยที่นี่ไม่ต้องกลัวครับอร่อยมาก อร่อยจริงๆเสร็จเรียบร้อย
แซ่บ
นี่นะครับผัดไทย อันนี้เขาเรียกผัดไทยกุ้งนะครับเดี๋ยวยังไงได้ตักให้ ไปกินที่บ้านนะครับ เดี๋ยวยังไงโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาทำ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหรือว่า เนื้อทอดกระเทียมพริกไทยนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นครัวเล็กๆครับเป็นร้านอัพฮาเลนแต่ว่าขายดีครับตรึกมากแต่วันนี้เงียบนิดหนึ่งเพราะอากาศไม่ค่อยดีนะครับฝนมันตกนะครับ
ฝนตก ตกค่ะ อะไรก็
พวกสาวๆก็ตอนนี้กำลังจะเก็บ กวาด
เก็บของค่ะ
ของแล้วเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วครับ
เก็บกลับบ้านค่ะ
ครัวปิด2 ทุ่ม ทุกคนวันนี้ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่แต่ทุกคนยิ้มกันหมดเลย <laughs> ข้าวนะครับข้าวที่เหลือแล้วเราก็จะทำการ เกลี่ยข้าวให้มันหายเย็นแล้วก็จะเก็บเอาไว้ทำข้าวผัดพรุ่งนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อันนี้ล่ะ
อันนี้ได้เข้าไปเก็บในตู้เหมือนเดิม
กดแชร์ด้วยนะคะ
ฮะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามของอะไรนะณรงค์ Channel หรือเปล่า
ยังไงก็ อร่อยลำปาง Channel นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับอันนี้สาวๆ
อร่อย
เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับมา
ค่ะสวัสดีค่ะ
เลย